เจ้าสำนักพวกเซินถูกูกลับไปที่เมืองตงโจวเมื่อไม่กี่วันก่อนสีหน้าของเซียวเหยียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเหมือนกับรู้ถึงปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดคงไม่อาจปกปิดได้บางทีตอนนี้ทั่วทั้งเมืองตงโจวอาจจะรู้เรื่องของท่านและสำนักคังเฉียงแล้ว ไม่ใช่แค่บางทีแต่เป็นแบบนั้นไปแล้วตอนนั้นเองฉินเหลียนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าสำนักจางเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดแทบทุกคนในเมืองตงโจวต่างก็รู้เรื่องนี้วันนี้ผู้บัญชาการเจียงก็มารายงานข้าว่าหลายคนจากเมืองตงโจวได้แห่กันมาที่นี่และลงทะเบียนย้ายถิ่นฐานเพื่อมาอยู่ที่นี่กับท่านเจ้าเมืองพร้อมกับนำช่างฝีมือมากมายมาสร้างบ้านใกล้กับสำนักคังเฉียงบางทีข้าคิดว่าพวกเขาคงได้ยินเรื่องกฎสามไม่รับที่ท่านพูดถึง สำนักคังเฉียงมีกฎสามไม่รับ คนนิสัยไม่ดีไม่รับ ไม่ใช่คนในเมืองนี้ไม่รับ คนที่มีพรสวรรค์ธรรมดาไม่รับ นี่คือเรื่องตลกที่จางอยู่พูดออกมาเพื่อปฏิเสธเหมาฉางเทียนแต่คนอื่นกลับคิดเป็นจริงจัง เมืองทะเลทรายแต่เดิมแล้วเป็นเมืองเล็กๆอันห่างไกลไม่มีใครใส่ใจมาหลายปีแล้วแต่ตอนนี้กลับมีผู้คนมากมายพากันย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขามาเพื่อสำนักคังเฉียงชินเหลียนพูดขึ้นข้ากล้าบอกได้เลยว่าพวกเขาคงได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ข้อสรุปของชินเหลียนนั้นมีเหตุผลมาก ถ้าเป็นเช่นนั้นคงเป็นปัญหาจางอยู่ปวดหัวขึ้นมา ไม่ดีแน่ ตราบใดที่ตู้รั่วหยุนไม่ได้โง่เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตมืดเขาคงหนีไปซ่อนตัวแล้วทวีปป่าแห่งนี้กว้างใหญ่มากแค่ในอาณาจักรโจก็ยากจะคาดเดาได้แล้วหากต้องการหาตัวคนในทวีปแห่งนี้ก็คงไม่ต่างจากงมเข็มในมหาสมุทร จางอยู่ขมวดคิ้วและมองไปที่ฉินเหลียนก่อนจะถามขึ้นมา เจ้าบอกว่ามีคนมากมายจากเมืองตงโจแห่กันมาที่นี่หรือ ฉินเหลียนพยักหน้าเขาไม่กล้าที่จะพูดล้อเล่นแน่มันไม่เป็นไรหากจะหลอกคนอื่นแต่ถ้าหากหลอกจางอยู่แล้วเขายังไม่มีความกล้ามากพอ จางอยู่มองไปรอบๆแล้วถามขึ้นมาว่าพวกเจ้ามาจากเมืองตงโจกันหรือ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นสีหน้าของหลายคนก็เปลี่ยนไปหลังจากที่ลังเลไปสักพักหลายคนก็พูดขึ้นมาผู้อาวุโสพวกเราพวกเราเคยเป็นชาวตงโจมาก่อนใช่พวกเขาเคยเป็นชาวตงโจมาก่อนแต่เมื่อวานหรือวันนี้พวกเขาต่างก็ลงทะเบียนเป็นคนของเมืองนี้แล้ว คนเหล่านี้มีทั้งคนแก่และเด็กเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมดูไม่ต่างจากชาวเมืองทะเลทรายนั้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างกันออกไปนั่นก็คือสำเนียงการพูดสำเนียงของพวกเขาแตกต่างจากชาวเมืองทะเลทรายเล็กน้อย ถ้างั้นพวกเจ้าย้ายมาที่นี่ทำไม เรียนผู้อาวุโสพวกเราได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดมาแล้วและอยากจะลองเสี่ยงโชคดูถ้าหากใครในตระกูลมีเกียรติพอที่จะเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงและได้รับการสั่งสอนจากท่านพวกเราก็ยอมตายโดยไม่รู้สึกเสียดายเลยสักนิด ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความเคารพและที่ท่านฉินเพิ่งพูดไปก็ถูกต้องทุกคนในเมืองตงโจต่างก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกันหมดแล้วและข่าวนี้ก็มาจากตระกูลเซินถูตระกูลโจและตระกูลอื่นๆแค่ครึ่งวันมันก็แพร่ไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ในบรรดาอัจฉริยะวัยหนุ่มสาวของเมืองตงโจเซินถูกูคือคนที่มีความสามารถในระดับแนวหน้าของเมืองด้วยระดับการบ่มเพาะขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าของเขาทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะที่น่าจับตามองคนหนึ่งงอแต่ทว่าเขากลับมาพ่ายแพ้ให้กับศิษย์ทั่วไปของสำนักคังเฉียงที่ไร้ชื่อจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมิหนำซ้ำแม้ว่าเซินถูกูโจยี่และคนอื่นๆจะร่วมมือกันแต่ก็ยังพ่ายแพ้ทันทีจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด นอกจากนี้ในแหวนของเซียวเหยียนก็มีผู้แข็งแกร่งขอบเขตตันส่วนลึกลับอาศัยอยู่ว่ากันว่านั่นคือร่างวิญญาณของนักสู้ขอบเขตตันส่วนขั้นสูงซึ่งความแข็งแกร่งแข็งองค์เขานั้นทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ร่างวิญญาณนี้กลับมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าสำนักคังเฉียงอย่างง่ายดายสุดท้ายก็ยอมเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเพื่อเป็นอาจารย์ประจำสำนัก เจ้าสำนักคังเฉียงอย่างจางอยู่ได้กลายเป็นเทพเซียนในสายตาของคนทั่วไปความแข็งแกร่งของเขานั้นยากจะอย่างถึงได้เขาไม่เพียงแค่เดินบนอากาศได้เท่านั้นแต่ยังสู้ชนะขอบเขตตันส่วนขั้นสูงอีกด้วยความแข็งแกร่งของเขานั้นลึกลับมากจนคนอื่นๆคิดว่าเขาคือนักสู้ขอบเขตวิญญาณในตำนาน นอกจากนี้เรื่องที่เซียวเหยียนและเซียวซินเออร์ได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงก็ไม่อาจปกปิดได้ ตอนที่ข่าวแพร่ออกไปทั้งเมืองตงซูก็วุ่นวายขึ้นมาทันที ข่าวนี้ได้ทำให้ทุกคนตื่นเต้นและที่สำคัญก็คือข่าวนี้มันมาจากปากของลูกหลานตระกูลใหญ่อย่างงตระกูลเซินถูข่าวที่สร้างความอับอายให้กับตระกูลเซินถูเช่นนี้ไม่มีทางเลยที่จะเป็นข่าวลวงไปได้ไม่งั้นแล้วตระกูลใหญ่คงออกมาสยบข่าวนี้ไปนานแล้วเพราะพวกเขาจะปล่อยให้ตัวเองเสื่อมเสียได้ยังไง ตอนนี้ขุมกำลังอย่างตระกูลเซินถูตระกูลโจพันธมิตรร้อยสำนักสำนักสองดาวในเมืองตงโจและเจ้าเมืองตงโจต่างก็อยู่นิ่งไม่ได้พอวกเขาได้ส่งคนมาสืบข่าวที่เมืองทะเลทรายเพื่อตรวจสอบดูว่ามันคือความจริงหรือความเท็จนอกจากนี้ยังมีการตรวจหาเบื้องหลังของสำนักคังเฉียงและคอยจับตาคนของสำนักคังเฉียงจากมุมมืดอีกด้วย ฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นแค่คนกลุ่มแรกที่แห่กันมายังเมืองทะเลทรายมันต้องมีคนมาเพิ่มมากกว่านี้แน่ๆหากเป็นก่อนหน้านี้เรื่องนี้คงดีสำหรับจางหยูแต่ตอนนี้เขาไม่ดีใจเลยแม้แต่น้อย ตู้รั่วหยุนคงได้ยินเรื่องนี้แล้วจางหยูสลดคิ้วของเขาขมวดขึ้นเกรงว่าตอนนี้เขาคงหนีไปซ่อนตัวแล้วหรืออาจจะออกจากเมืองตงโจไป ในอีกความหมายคือข้อมูลที่โลเยว่านบอกเขามานั้นไร้ค่า